สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอีกแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินอีสานบ้านเฮา อันนี้ปูนาหรือปูแดงอะคะ โอ้ โลจักบาทอะพี่ ปูแดงร้อยห้าสิบ บรรยากาศกะของขายหลายคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัส หม่องขายผักราคาสูง อืมปลาโจก โลจักบาทนะแม่ปลานะ
ร้อยซาวแม่
โอ้ ร้อยซาว ปลาโจกตัวใหญ่ๆเด้
โลพังลาว
ขีกกระเทียม หนังเค็มเกาลัดโลละห้าสิบ ข้าวจี่ลาว อันนี้หอยเดือ
อยู่ไทยร้อยห้าสิบนั่น
มาด้วยจ้า ว่าว่าได้หลายได้หลายแหละ
บักโคใหญ่ โลจักบาทนะแม่
ร้อยสามสิบจ้ะ
โอ้ร้อยสามสิบ
โลนะจ้ะ
ตัวละโล
เอาแม่เอาสวยเลย
เรื่องนี้ละ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง หนูหวายกับปลารส
ไม่หน่อย เดี๋ยวน้อยไปซื้อมาให้แม่กินแล้วก็ทำใช่ไหมนะก็ลูกทำทำแล้วจะโลนี่นะหวานนะลูกเจ๊ต้องแซ่บสายหาที่ต้องไปเทียนภาษาที่ทำ
ขายจังไหนอะคะ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้ สองร้อยห้าสิบ ตัวใหญ่ขนาด แมงดาปลาเสื่อม
แม่น้องคนที่ไปส่งพ่อมาเลยยายนางพ่อมาลูกของเรา ตื่นไปให้ก็ได้ไลฟ์สิบสามโลก็ได้สิบสามร้อยโลนึง
ปลารส ปูแดงโลจักบาทนะเลย โอ้โลสองร้อย ยังเป็นอยู่เลยปูแดง นี่ก็ปูแดง
แดงไข่จ้า พักเลยจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
หนูหวาน หอยหอม
ใช่ปลาเด้อปลาเด้อปลาตีไก่เด้อ จะงงนะเจ้าปลา อันนั้นแค่มือนี่นะ
ปลาน้ำโขง
ตั้งออก ตั้งออก มี จะได้โล
เขียดน้อย ถุงจักบาทนะแม่ โอ้ถุงละห้าสิบ ปลาดุกปลาค่อ โอ้เป็นอยู่เลยค่ะ เอ้า แม่รู้แล้ว อืม ผักขมฟองละสิบบาท ลูกต่อแมงแคงแมงรวม ไข่มดแดงหลาน ผักสดๆเลย หน่อไม้แมง นี่ก็ปลาค่อ ปลาค่อปลาดุกหลายขนาดเลยช่วงนี้
ยา ยาดี ยาบอกเล่า
ตอนนั้นมันบ่ได้แต่ของ ยอม
อืม อืมปลาเสื่อม
บัวพันธุ์ยัง
อืมตลาดลาวกิโลละห้าสิบบาท หน่วยใหญ่ๆเลย
ครับ
ปลาตอง
ไปมาโซ่ระเบิดข้างฟ้า แล้วจะโลก
ปลาไนปลาเพาะปลาตองลาน แม่ปลาไนโลจักบาท
ในโล
โอ้ปลาไนโลหกสิบ
เปิดวันจันทร์วันพฤหัส
จันทร์กับผัด ซ้อนสองถุง
บรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง
เอาเลยไปสักหน่อยเป็นไง
อืมไข่มดแดง
ไข่มดแดงห้าบาทจ้ะไข่มะกอกห้าสิบบาทมะกอกสิบบาทจ้ะ
อืมกรอบสิบบาท
ผักไม่เป็นสิบบาทจ้ะ ส้มกระทงสิบบาทไข่มดแดงนะนี่เป็นห้าบาท
แมงรวมนางจั๊กจั่นลูกตอ
บ่มีจ้า
หมึกสตรอเบอรี่ก็มีขาย หนู
พี่นี่ถุงกี่บาท
จนไม่ยอมมีโทรศัพท์นะมันนี้พังมันโทรมา เก่าแล้วนั่งเธอมาแล้ว
เล่นเกมจัดจัด
มันก็ปลาค่อ
อืม
อืมปลาดุก ปลาเป็นพุงเลยพี่น้องพุงบักใหญ่ อืม เป็นกล่องกล่องจักบาทนี่นะ โอ้ของละซาวสามกล่องห้าสิบ
เทไปเทมาอยู่ไม่เห็นเลย
ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ตัวน้อยตัวใหญ่ปลาค่อ ตัวใหญ่ก็มีเป็นๆเลยพี่น้อง นี่ก็ไข่มดแดง
เพราะอะไรเป็นหน้า น้องการทุ่งเลย
สะอ่อน
ลายมันจะแปลมันคือมาเบิด
เข่งใส่ปลาค่อ โอ้หลายมีหลายขนาดให้เลือก
ปูเด้อปูเด้อ
อันนี้ปูนาหรือปูแดงอะคะ
นะ
โอ้โลจักบาทนะปูนา
สิบบาท
หกสิบ
แต่ตัวใหญ่
แต่เขายังไม่ได้ล้างดินออกเนาะ
พุดมาเดี๋ยวมันก็นั่นอีก
โอ้ปูนาขุด
ข้างล่างเดี๋ยวมันเนี่ยมันตาย
อืมโลละหกสิบบาท
กองละเก้าบาทเด้อ บาทเด้อเอียนเด้อ
อันจักบาทเนี่ยนะ
นี่นะสิบบาท
เออ โอ้เอออะเอาใส่นี่
เท่บ่
มันกับปลาค่อ โอ้ ตัว ตัวน้อยหกสิบโอ้ตัวใหญ่แปดสิบ ปลารส อันนี้หนูหวาย หน่อไม้เห็ด หลาน เป็น อันนี้ไข่เวียดนามพี่น้องนึ่งใหม่ๆเลย โลละสิบบาท นี่ก็ปลาค่อ
ปลาเข่งอยู่ในนี่
นี่ปลาเข็ง
โลเท่าไหร่เนี่ย
โลห้าสิบบาทจ้า
ตัวน้อยคือสิตาย เรื่องนั้น จ่ายโลสี่สิบกับเราเจ๊
มีแต่ปลาค่อ ตัวน้อยตัวใหญ่ หน่อไม้กระแส ผักขมหลานนี่ ปูนา เขียดน้อย อันนี้ปูนาบ่โอ้ขายจังไหนละเอ่ย ฮะ อ๋อห้าสิบบาท
ปลาดุก
ปลาดุก
เยอะมีทั้งปลาสามถุงถุงถุงมือนะแล้วถึงเยี่ยมกิน
มันกระทัน ร้านนี้จะขายพวกเครื่องในต้ม เนื้อต้ม งัวน้อยเผาหมูป่าร้าน ตะกร้าก็มีขาย อันนี้ปูแดงขายจังไหนปูแดงเจ้าน่ะ
โตโตผู้ร้อยเก้า
โอ้ตัวผู้ร้อยซาวตัวแม่ร้อยห้าสิบ ปูแดง หมูหวานเผือก
โอ้ย คนไหน
อันนั้นคืออย่างอะคะ
เผือก
เผือก
จ้า
โอ้ โอ้เผือกอ้อย
ติดเนี่ยแถวอ่ะสองเหล่านี่บอก
เออ
ติดเนี่ยแถว
โย่เฮ็ดเคยเว้ยอยากขายหรือไม่อยากขายอ่ะนี่
ขายเลย
เออ
เผือกอ้อย
ขายของบัน เนี่ยก็สามโลครึ่งแล้วค่ะ
ห้าโลครึ่ง
ห้าลูก ห้าลูก
อืม โลจักบาท
ลูกชาวบ้าน
โอ้โลละสามบาท
ห้าโลห้าโลหก
เปลือกอ้อย
ห้าโลครึ่งกลายครึ่งได้ห้าโลหก
ร้อยเท่าไหร่
บอกสาวบาทสาวบาท
สิบบ่คะ
อืม
โอ้ยหลายเก่า
เห็ดบด
บางบาง
หัวค่ะ
หลายคนธรรมดา สี่โลเนี่ย
หนังงัว มาละห้าสิบมาละสามบาท
อันนี้มันแยก อันนี้มันแยก
อันนี้ดีมันดีค่ะของข่อยลดก่อนเจ็บหลังเจ็บเอว เอาแม่ ช้านั้น เดี๋ยวเอาเงินทอนกัน
ที่นี่บ่ใบเรียน
มีอยู่ค่ะ
เกาลัดอะโวคาโดถั่วต้ม โลสามสิบห้าบาท
หลาย
ผักสดๆเลย
เห็นแล้วพอได้ขายอยู่ ว่าแม่ได้เรือประมาณสิบกิโลนี่
แม่ ได้
โอ้ยบ้านเขาไม่ได้มา
มันอยู่ในบ้านในบ้านเนาะมันมีนะ
เนี่ยบักแตนซื้อเถียงมาสิ
อยู่ในใจ
บ้าน
แล้ว บาทสิบบาทจ้า
กำละสิบบาทกำใหญ่ๆหนูหวายปลา จานจักบาทนะแม่ปลานะ
ปลาไม่จานละร้อย
โอ้จานละร้อย
ย่าง
หนู เสร็จแล้วเรียบร้อย
โลเดียว เออ ที่หมอจะนี่ อ๋อต้ม แม่นไหมคะ แม่นไหมคะต้มกินดูสิ
ไปกินแล้วไปเอาแล้วไม่ได้แล้ว ตามันรับลงรับลง ข้าน้องง่ายจะได้
บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง
จ้างคนน่ะบ่ได้คุ้มเลยจ้างมาละสองพันละ วันละแสนแสน
ปูแดง เลือกเอาเองเลยสด
มัดแบบไร ผักบัวนะบ้าง โลละสองพัน สามสี่กระแตะยังเต็มแตะอยู่
ๆบรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง
นะ แล้วเราจะเอา
ปลาค่อ มื้อนี้ปลาค่อกับปลาดุกหลายขนาดเลยค่ะ นี่กับปลาค่ออีก บรรยากาศตอนเช้าของขายหลายคือเก่าค่ะ มื้อนี้ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบรรยากาศมื้อนี้เป็นบรรยากาศของเช้าวันพฤหัส ของขายก็หลายคือเก่าอาหารการกินบ้านเฮาค่ะ ของขายหลายคือเก่า